ครับผมสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของวิธีการนะครับนำเสนอแผนการตลาดนะครับแล้วก็การปิดการขายลูกค้าว่าวันนี้นะครับแผนการตลาดของบริษัทเดอะสตาร์โฟกัสวันนี้เราเปิดกว้างนะเปิดกว้างให้ทุกคนทำงานได้ทุกพื้นที่นะครับแม้แต่บุคคลที่ไม่มีความพร้อมก็สามารถเข้ามาสู่ธุรกิจกับบริษัทเดอะสตาร์โฟกัสได้นะครับวันนี้เรามาคุยกันสั้นๆง่ายๆนะครับว่าวันนี้นะครับแผนการตลาดของเราวันนี้นะครับเพียงแค่ตัวเราเองนะครับสมัครเข้ามานะครับนี่คือตัวเรา นะครับเมื่อเราสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำหน้าที่ของเรานะครับ ให้ครบ คุณสมบัติ 1,000 PV นะครับซื้อสินค้านะครับซื้อกินซื้อใช้ครบ 1,000 PV ขึ้นตำแหน่ง The Star นะครับเมื่อเราขึ้นตำแหน่ง The Star เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือคุณสมบัติของเราพร้อมที่จะนะครับได้รับค่าคอมมิชชั่นกับบริษัทเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนั้นครับด้วยแผนการตลาดที่บริษัทออกแบบมาง่ายๆนะครับบริษัทว่าครับวันนี้เรามีโอกาสได้แนะนำเพื่อนมานะครับแนะนำเพื่อนเกิดขึ้น1ท่าน นะครับแนะนำเพื่อนเกิดขึ้น1ท่าน วันนี้การนำเสนอนะครับในรูปแบบของการตลาดเราง่ายๆนะครับอยู่ที่ความพอใจของลูกค้าว่าลูกค้าพร้อมที่จะซื้อสินค้าบริโภคเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าวันนี้นะครับทุกท่านแนะนำนาย A เกิดขึ้น นาย A เข้ามาฟังโครงการเสร็จนะครับนาย A มีความพร้อมนะครับตัดสินใจซื้อสินค้ากับบริษัท1ชุด นะครับกาแฟ10กล่อง 1,800 บาทกาแฟ10กล่อง 1,800 บาทมี PV เกิดขึ้นอยู่ที่ 1,000 PV นะครับ 1,000 PV ในส่วนตัวนี้ แล้วขณะเดียวกันนะครับเรามีโอกาสไปแนะนำเพื่อนเกิดขึ้นอีกนะครับท่านที่2พอเราแนะนำคนที่2เกิดขึ้นครับ เป็นนาย B นาย B พอเขามาฟังโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนาย B บอกว่าสนใจอยากจะเข้าร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแต่นาย B ครับไม่มีโอกาสนะครับ ซื้อสินค้าในจำนวน 1,000 PV นะครับเพราะความพร้อมไม่พร้อมถ้าเกิดนาย B นะครับบอกว่าอยากจะนะครับสมัครทำอย่างไรนาย B ตัดสินใจครับขอซื้อกาแฟ1กล่อง นะครับนาย B ซื้อกาแฟ1กล่อง80 PV นาย B สามารถซื้อได้ไหมซื้อได้ครับ นายบีนะครับซื้อกาแฟไป1กล่องแสดงว่า1กล่องครับมี PV ที่80 PV นะครับเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับส่วนท่านครับวันนี้นะครับ เรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับต่างจังหวัดไปเจอนะครับญาติพี่น้องเรามีความพร้อมอยากจะ เปิดตลาดนะครับอยากจะเปิดตลาดในตัวของสินค้า และอยากจะเอาสินค้าไว้จำหน่ายนะครับเพราะว่าเป็นนักขาย วันนี้เราไปเจอนักขายนะครับเราทำอย่างไรครับเมื่อไปเจอนักขายสมมติว่านะครับเป็นนายซีนะครับนายซีคนนี้นะครับเขามีความพร้อมนะครับที่จะซื้อสินค้าเอาไว้จำหน่าย นายซีพอฟังโครงการเสร็จปุ๊บนายซีตัดสินใจครับซื้อ นะครับสมุนไพร1ลัง นะครับสมุนไพร1ลัง มีนะครับ12ขวด สมุนไพร1ลัง12ขวดนะครับ เท่ากับ 6,000 PV แล้วซื้อ นะครับกาแฟอีก1ลังได้ไหมได้ครับ ซื้อกาแฟ1ลังนะครับ กาแฟ1ลัง60กล่องเท่ากับ 6,000 PV นะครับสมุนไพร1ลังนะครับ12ขวด12ขวดก็ 6,000 PV แสดงว่าวันนี้นะครับนายซีคนนี้ ได้สั่งซื้อสินค้าเกิดขึ้นรวมทั้งหมดอยู่ที่ 12,000 PV ครับ เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับทุกท่านครับนี่คือนะครับวิธีการนำเสนอเราสามารถนำเสนออย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วเรามาดูว่านะครับถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้เราจะมีรายได้เกิดขึ้นอย่างไร นะครับเราจะมีรายได้เกิดขึ้นอย่างไร รายได้นะครับ รายได้ทางที่หนึ่ง ก็คือค่าแนะนำ นะครับ ค่าแนะนำเราดูนะครับว่าทั้งหมดที่เราแนะนำมานะครับ กี่ PV ครับ 12,000 PV นะครับบวก 1,000 PV ก็เป็น 13,000 รวมแล้ว 13,000 กับ 80 PV นะครับ 13,080 PV นะครับเกิดขึ้นอย่างนี้ นะครับ ท่านเอา นะครับ 25% ในตำแหน่งของค่าแนะนำนะครับท่านเอา 25% ในตำแหน่งของค่าแนะนำคูณครับ นะครับคูณเข้าไปนะครับนี่คือนะครับเป็นผลลัพธ์ออกมานั่นคือค่าคอมมิชชั่นของท่านนะครับแล้วขณะเดียวกันนะครับทีมงานของเราที่เราวางไว้นะครับอยู่ในเลเวล ที่1นะครับอยู่ในเลเวลที่1ตัวท่านเองนะครับจะมีรายได้เกิดขึ้นในทางที่2ครับ ทางที่2นะครับก็คือค่าบริหารเลเวล นะครับในชั้นที่1บริษัทบอกว่าครับในชั้นที่1จ่ายให้ทั้งหมดอยู่ 15% นะครับวันนี้ตัวท่านเองก็ 13,080 PV นี่ครับ คูณด้วย 15% ครับ นะครับผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่นี่คือรายได้ของท่านเกิดขึ้นอย่างนี้ครับนี่คือวิธีการคำนวณโบนัสนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าทีมงานของเรา นะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดทีมงานของเรามีโอกาส นะครับไปแนะนำเพื่อน มีโอกาสไปแนะนำเพื่อนเกิดขึ้นนาย A นะครับแนะนำเพื่อนมา2ท่าน นาย B แนะนำเพื่อนเกิดขึ้นครับ3ท่าน นาย C แนะนำเกิดขึ้น1ท่าน แล้วบุคคลเหล่านี้ครับอยู่ที่ความพอใจของการซื้อสินค้า นะครับอยู่ที่ความพอใจของการซื้อสินค้าสมมุติว่าครับในเลเวลที่2นะครับเกิดขึ้นอย่างนี้ นะครับคนคนนี้นะครับซื้อไป 2,000 PV คนนี้ซื้อไป 1,000 PV นะครับท่านนี้นะครับซื้อสินค้าไปขายครับ 10,000 PV คนนี้500 PV นะครับคนนี้เกิดขึ้น500 PV คนนี้อาจจะซื้อไปเพียงแค่นะครับ160 PV กาแฟ2กล่อง นะครับกาแฟ2กล่องท่านสามารถนะครับวิธีการคำนวณสามารถนะครับรวบรวมนะครับ PV ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในชั้นนี้นะครับ 2,000 PV บวก 1,000 เป็น 3,000 10,000 เป็น 13,000 เป็น 14,000 แสดงว่า PV เกิดขึ้น 14,160 PV ครับ 14,160 PV ท่านคูณในเลเวลนี้ครับ 10% นะครับคูณในเลเวลที่2ครับ 10% ที่บริษัทจ่ายให้นั่นคือท่านก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเกิดขึ้นครับ 1,416 บาท นะครับก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ทุกท่านครับวันนี้นะครับอยู่ที่การนำเสนอนะครับว่าเรานำเสนอและนำการปิดการขายอย่างไรนะครับเราไม่ได้คำนวณโบนัสจากรหัส ที่เกิดขึ้นเราคำนวณโบนัสจาก PV ที่เกิดขึ้นในแต่ละชั้นนะครับทุกท่านครับ วันนี้อยากให้ทุกท่านเข้าใจตรงนี้นะครับว่าเราสามารถนะครับแนะนำลูกค้าซื้อเท่าไหร่ก็ได้ในรหัสนั้นๆด้วยความพร้อมของลูกค้าเองนะครับในเลเวลที่3นะครับบริษัทจ่ายให้ 10% ครับเลเวลที่4นะครับจ่ายให้ 10% เช่นเดียวกันทุกท่านครับในเลเวลที่3ถ้าเกิดทีมงานเราทั้งหมดนะครับมีการขยายเกิดขึ้นจากใครก็แล้วแต่มี PV เกิดขึ้น 100,000 PV นะครับมี PV เกิดขึ้น 100,000 PV ท่านก็เอา 100,000 PV ครับคูณ 10% เลยครับ ท่านรับไปครับ 10,000 บาทครับ นะครับ ในเลเวลที่4นะครับทีมงานของเรานะครับมีมากขึ้นขยายออกไปช่วยกันแนะนำบางท่านอาจจะซื้อไป 10,000 PV คนละ 20,000 PV นะครับก็ได้นะครับบางท่านเองนะครับมีความต้องการอยากจะขายตัวสบู่นะซื้อสบู่ไปเลยครับ10เซตนะเซต1 1,800 บาท 1,000 PV 10 เซตก็ 18,000 นะครับ 10,000 PV อย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเลเวลที่4มีคะแนนเกิดขึ้น 200,000 คะแนนนะครับ เราก็เอา 200,000 คะแนนคูณ 10% ครับท่านก็รับครับ 20,000 บาท นะครับทุกท่านครับนี่คือวิธีการคำนวณโบนัสนะครับง่ายๆนะครับของบริษัทเดอะสตาร์โฟกัสรายได้เราเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับนี่คือวิธีการคำนวณท่านแนะนำมานะครับกี่คนก็ได้ครับต่อตัวเอง3สายงาน ที่เหลือครับต่อลงด้านล่างนะครับวันนี้นะครับไม่จำเป็นว่าสายงานเราต้องเดินพร้อมกัน3สายนะครับเพียงแค่นะครับตัวท่านเองนะครับแนะนำใครมาก็แล้วแต่หนึ่งท่านนะครับทีมงานเรานะครับขยายออกไป1สายงานนะครับอย่างนี้เราก็มีรายได้เกิดขึ้นเลยครับครับทุกท่านครับวันนี้ขอคุยเรื่องของการแนะนำการปิดการขายนะครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆโดยที่ความพร้อมของลูกค้าว่าลูกค้าสนใจที่จะซื้อสินค้าเท่าไหร่นะครับวันนี้ขอฝากไว้นะครับกับ วิธีการคำนวณโบนัสเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับครับผมสวัสดีครับ